เป็นแม่แบบ
ใส่ไม่ได้แล้ว
อ่าเนี่ย ถ้าคนมีสติมีปัญญาก็จะ
ใส่ข้างล่างใส่ข้างล่างตอนนี้ก็แฉะแล้ว
อ่าเข้ามาเอาพุทธะเป็นแม่แบบใช่ไหม เนี่ยอย่างพระจีจีโรจน์อย่างพระคุณเจ้าบุญชอบพระอาจารย์ปรีดา พระอ่าหลวงพ่อเพลงอย่างเงี้ยเนาะ
เพราะนั้นต้องเอา
แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนี่แหละ
ข้างล่างทิ้งก่อน ดูมันเนี่ย
อ่าก็มีแสดงว่ามีสติปัญญาเบื้องต้น
ดูเนี่ยน้องป่านไปดูมันเยี่ยวเนี่ย
พอมีสติปัญญาเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็เข้าสู่
ดูมันเยี่ยวเนี่ย
อ่าเขาเรียกว่าศรัทธา
เนี่ยไปดูมันเยี่ยวเนี่ย
ใช่ไหม ศรัทธาใครอ่า
หน้าไหม
ก็ผู้รู้ก็คือพุทธะใช่ไหม
ไปดูที่นู่น หน้าเนี่ย
อ่านี่แหละพอพอศรัทธาพุทธะปั๊บ
มันมันหน้าไหม
เราก็มาดูที่ว่าพุทธะเนี่ย
มันหน้าไหม
เอ๊ะท่านเก่งท่านทำยังไงถึงเก่งใช่ไหม
โอ้โห
ทำไมถึงเป็นผู้รู้
อะไรวะเนี่ย
เป็นผู้ตื่น เป็นผู้เบิกบานได้อย่างไรนะ อ่าเราทำนิสัยยังไงถึงจะเป็น อ่าเป็นคนแบบนั้นนะ อ่าพอเรารู้แล้วเราก็ทำนิสัยเหมือนเหมือนท่านเช่น อันที่หนึ่ง เริ่มรักษาศีลอ่า อ่าไม่ทำปาณาติบาต ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดทางกามไม่ อ่าอ่าใช่ไหม อ่าเนี่ย
อยากจะตี
ไม่ดื่มสุราไม่โกหกใช่ไหม อ่าเราเริ่มจากอันนี้เป็นต้นใช่ไหมที่พระองค์ได้ อ่ากล่าวเอาไว้ใช่ไหม อ่าพอเริ่มตรงนี้ได้แล้วทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปเนาะ อ่าเมื่อศรัทธาแล้วก็รักษาศีลรักษาศีลแล้วก็มาดูสุตตะใช่ไหม อ่าเรามาดูสุตตะเป็นอันดับที่ ที่สามที่สี่ใช่ไหมอ่า อ่าพอรู้สุตตะว่าสุตตะมีอะไรบ้าง อ่า อ่าโดยเฉพาะสุตตะสำคัญสำคัญ ที่เราควรจะนำหยิบยก เอามาจำเอามาจดเอามา อ่าเอามาดำเนินชีวิตใช่ไหมอ่า อ่าสุตตะเบื้องต้นก็คืออัตตาหิใช่ไหม
แผ่นเล็กๆกันเนาะ
อ่าเบื้องต่อมาก็คือเรื่องของอตินิปาตะอย่าดูถูกตัวเองนะ โอ้ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันมันเลวฉันมันชั่วฉันมันไม่ดีหรอกฉันมันไม่มีปัญญาหรอกฉันมันความรู้น้อยฉันมันโน่นนี่นั่นไปเรื่อยนิวรณ์กินกระบาลไปเรื่อย อ่าฉันมันนักเลงใช่ไหม <laughs> ฉันมันอันธพาลอย่างเงี้ยฉันทำกับเขาไม่ได้หรอก อ่าพูดดีไม่ได้งามในเบื้องต้นก็ไม่ได้งามในท่ามกลางก็พูดไม่เป็นงามในเบื้องปลายก็ทำไม่ถูกนะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงคิดว่าตัวเองอ่ะ ไปอตินิปาตะไงก็คือดูถูกตัวเองใช่ไหม เนี่ยเนี่ยนี่ก็คือสุตตะ
เดี๋ยวตีเลย
นะเมื่อเมื่อศรัทธาแล้วรักษาศีลแล้วเนี่ย
ต้นนึงก็ได้ให้ยาย
สุตตะมันก็จะไปทางงดงามใช่ไหม
เยี่ยวมันก่อน
อ่าพอสุตตะแต่ละอย่างแต่ละอย่างอย่างเช่น
โอ้ย ตายตาย หางานได้เหลือเกิน
อ่าพุทธองค์บอกว่าสัจจะธรรมะ ที่พุทธองค์เป็นผู้กล่าว อ่าพระองค์กล่าวอย่างไรพุทธองค์บอกว่า อะไรก็ตามที่พุทธะผู้รู้จะกล่าว ต้องประกอบด้วยห้าอย่างใช่ไหมอย่างที่หนึ่งก็คือสัจจะอย่างที่สองก็คือประโยชน์ตนอย่างที่สามก็คือประโยชน์ท่านอย่างที่สี่ก็คือประกอบด้วยกาละ
ดม อ่ะดมดิ
อ่าประกอบด้วยเทศะ
เยี่ยวตัวเองยังถอยหนีเลยไม่ดม
คำว่ากาละแค่ข้อเดียวเนี่ยเนาะ อ่าบางทีพวกเราก็ละเมิดกันไปกันละเมิดละเมิดกันมาใช่ไหม
ให้มันดม
อ่ากาละ เขาพูดอะไรกันอยู่ เขาพูดเรื่องหมูเราไปพูดเรื่องแมวเนี่ยมันก็คนละกาละใช่ไหม อ่ามันไม่รู้จักกาละไง <laughs> อันนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะหมายถึงว่าพุทธองค์กล่าวแบบนี้ อ่าก็นำมาบอกกันเนาะ แต่พุทธองค์กล่าว อ่าจะคำนึงถึงห้าอย่าง อ่านั่นแหละห้าอย่างนั้นเนี่ย อ่าสัจจะความจริง อ่าความจริงนั้นก็นำมากล่าว อ่าเป็นประโยชน์ตนใช่ไหมเป็นประโยชน์เพื่อนที่ที่ฟังใช่ไหม อ่าเพื่อนกำลังฟังอะไรอยู่เราก็กล่าวตามนั้นใช่ไหม อ่าประกอบด้วยกาละประกอบด้วยเทศะสถานที่นี้ควรจะกล่าวไอ้เรื่องนี้ ถ้าเขากล่าวเรื่องนู้นกันอยู่ก็ต้องไปที่นู่นเขากล่าวเรื่องนี้ก็มาที่นี่อย่างเงี้ยสมมตินะ ห้าเนี่ยห้าประกอบด้วยห้าอย่าง อันนี้แหละคือสุตตะ ที่เราควรจะปฏิบัติตาม เพื่อจะเป็นอนุพุทธะ อนุพุทธะก็แปลว่าผู้รู้ตาม อ่าพุทธะคือผู้รู้ก่อนใช่ไหม สัตบุรุษผู้รู้ก่อน เราจะเป็นสัตบุรุษผู้รู้ตาม อ่าเราจะเป็น อ่าบัณฑิตก็คือกล่าวความจริงที่เป็นธรรมชาติ ที่เป็นปัจจตังใช่ไหมอ่า ปัจจตังก็คือใคร่ครวญดีแล้ว ว่าคำคำนั้นเนี่ย อ่า อ่าทำให้เจริญ คำคำนั้นทำให้ อ่ารุ่งเรืองคำคำนั้นทำให้สนอหู คำคำนั้นเนี่ยเป็นคำที่เป็นกุศล คำคำนั้นเนี่ยประกอบด้วยอริยชน อ่า คำเป็นที่เป็นอริยะคำที่เป็นประเสริฐเห็นไหมเนี่ย แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ไม่คำนึงตรงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นสัตบุรุษได้ ไม่สามารถจะเป็นอนุพุทธะได้ ไม่สามารถจะเป็นบัณฑิตได้ เมื่อเป็นบัณฑิตไม่ได้จะเป็นอะไรก็ไปคิดเอาเอง ไหม เนี่ยตรงนี้นะ อ่าก็จะประมาณนี้ก่อนนะเบื้องต้น อ่าทีนี้อ้าว ที่กล่าวกันอยู่ลืมไปแล้วเรื่องอะไร <laughs> สาธุครับ อ้าวหัวข้อลืมไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> นิมนต์นิมนต์
ธุสาธุ บัณฑิตแปลว่าผู้รู้ จะรู้ จะรู้อะไรก็ชื่อว่าบัณฑิตขอให้รู้นะ หัวหัวข้อที่พูดค้างกันอยู่ก็ จะทำความจริงเนี่ย จะทำความจริงที่ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย แล้วเราเราหลงเราไม่รู้ว่าหลงอ่ะ ความจริงกำลังปรากฏอ่ะแต่เราไม่รู้ความจริงอ่ะ เรา เรารู้ด้วยอารมณ์ที่หลงอยู่อ่ะ รู้
ก็ถ้าเราอยากจะรู้ความจริงในจิตธรรมที่พุทธองค์กล่าวไว้ก็คือในปัจจุบัน ความจริงอันประเสริฐสี่ประการนั่นไง ความจริงอันที่ไม่ประเสริฐมันก็ไม่ควรรู้หรอก ถึงรู้ก็ควรละใช่ไหมอ่า อ่าเนี่ยมันก็คือ แต่ว่าเรื่องบัณฑิตเนี่ยนะ อ่าบัณฑิตเนี่ยผู้รู้อะไรใช่ไหม อ่าก็รู้สัจธรรมไง นะอ่าใช่ไหม อ่าไม่ใช่ไปรู้อ่าเรื่องของ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าเรื่องของ อ่าไปรู้เรื่องของอกุศลใช่ไหม ผู้รู้เนี่ยมันรู้อกุศลด้วย รู้มิจฉาด้วย รู้สัมมาด้วย อ่ารู้ดีรู้ชั่วด้วยใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่า บัณฑิตเนี่ย ผู้รู้ที่เป็น ผู้รู้ที่เป็น รู้กุศล รู้ที่เป็นกุศล อ่ารู้ที่เป็น อ่าอ่าสัจจะ สัจจะก็คือความจริง สัจจะอะไรสัจจะของธรรมชาติ ธรรมชาติที่เป็นจริง ธรรมชาติอะไรที่มันเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็น อ่า อ่าทุกคนจะรับได้ แต่สัจจะที่เป็นไม่เป็นความจริงที่เป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องอ่าเมคเป็นเรื่องเมาเป็นเรื่อง มิจฉาอ่ามิจฉาวาจามาจา อ่าเสียดสีทิ่มแทงต่อเสียด อ่าเพ้อเจ้อใช่ไหม อ่าเมคมาเมค อ่าวาจาอย่างเงี้ยมันมันก็ คือมันเมคไม่ได้ไงมันต้องพูดไปตามสัจจะตามความจริงที่มันมีอยู่ อ่าแล้วก็เป็นธรรมชาติ สัจธรรมนั่นแหละ อ่า อ่าแล้วก็ดูที่มันเป็นมันเป็น ปัจจตังไหม เนี่ยตรงนี้ด้วยนะ อ่าเป็นสัจจะด้วยเป็นธรรมะด้วยเป็นปัจจตังด้วย เป็นปัจจตังก็คือหมายความว่าเราเนี่ยให้ครวญมาดีแล้วว่าคำเนี้ย อ่าฟังแล้วอ่าฟังแล้วดู อ่าดู อ่าฟังแล้วเป็นประโยชน์ ฟังแล้วอ่าไม่เป็นโทษ อ่าฟังแล้วอ่าอ่ามีคุณ อ่าเจริญฟังแล้วเจริญฟังแล้วรุ่งเรือง อ่าฟังแล้วประเสริฐใช่ไหม
เดี๋ยวเช็ดกระทะหน่อยแล้วก็ค่อย
อ่าฟังแล้วอ่าเป็นเป็นกุศลอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่อย
นี่แหละ <laughs> เรียกว่าสัจจะ
ที่แปลงน้ำเขียวเลยนะ
อ่าของผู้ อ่าเป็นบัณฑิต
แม่ซื้อมาเออเปิดน้ำก็เอา
ใช่ไหม อ่า เพราะนั้นเนี่ยคำพูดแต่ละคำเนี่ย
เนี่ย
มันประกอบไปด้วยโทษหรือว่าคุณ
ไม่ที่ขัดที่
ใช่
เออมันเป็นไม้ไผ่
ถูกไหมอ่าเนี่ยเรียกว่าบัณฑิตบัณฑิตกล่าว
ก็เอาไว้
ถ้าบัณฑิตกล่าวขึ้นมาเนี่ย อ่ามันก็จะเป็นกัลยาณมิตรไปด้วยในตัว
ผมมัทฉะไม่ใช่
เพราะอะไรเพราะว่า
เป็นไม่ใช่
ใช่ใช่
อ่า
เข้าใจว่าเป็นไม้ไผ่เหมือนกันแต่ว่า
คำกล่าวที่กล่าวนะ
ใช่แต่ว่า
เป็นประโยชน์ไง
มันมันจะเล็กกว่านี้หน่อย
เป็นประโยชน์ก็เพื่อเพื่ออะไรเพื่อกันกัลยาณมิตรไง
แต่ว่ามันหัวบาง มันเป็นหัวอย่างนี้
เป็นมิตรที่ดีไง
หัวเนี้ย
ใช่ไหมและเป็นคำของสัตบุรุษ อ่าเป็นคำของพุทธะอนุพุทธะ
มีคนบอกไอเนี่ย ที่พระใช้อ่ะ
ใช่ไหมผู้รู้ใช่ไหม
ที่พรมน้ำมนต์มัน
อ่าเป็นคำของ
มัทฉะ
อ่า สัตบุรุษ
ไม่ใช่อันนั้นมันยาว
อ่าผู้รู้ตาม
อันนั้นมันยาว
เป็นคำของบัณฑิตเป็นคำของกัลยาณมิตรใช่ไหม อ่า อ่าเขาเรียกว่าสัตบุรุษ
ไม่ไม่
อ่า
ยา
อ่าผู้ที่ อ่าเป็น
เขาใช้ยาคาเขาเรียกยา
อ่า
ที่เอามาใช้พรมน้ำมนต์
อ่า รัตนะห้าเห็นไหม
แล้วก็
รัตนะห้านี่ก็คือ
ยาสมุนไพร
เป็นบุรุษที่หาได้ยากบนโลกเห็นไหม
เคยเป็นพระเนาะ เป็นคนเข้าวัด
อ่ามีอยู่ห้าอย่าง
สมัยก่อนนะ
เนี่ย ที่เรียกว่ารัตนะห้าของพุทธะ
ยายอายุเท่าไหร่แกอายุเท่าไหร่
รัตนะที่หนึ่งก็คือผู้ที่เกิดมาเป็นพุทธะผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานรัตนะที่หนึ่ง อ่ารัตนะที่ที่สองในห้า อ่าที่สองในห้า ก็ผู้ที่เป็น อ่าสัตบุรุษผู้รู้ตาม เนี่ยเห็นไหม ใครก็ได้ที่รู้ตาม รู้ตามพุทธะ
กระทะมัน
ก็พุทธะรู้อะไรเราก็รู้ตาม นั่นแหละสัตบุรุษ เห็นไหมนี่อ่ะ
ได้ยังจ้า
มันมันทำได้ยากเหมือนกันนะแต่มันก็ทำได้ใช่ไหม
ให้มันมาส่ง
อ่าแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยใช่ไหมอ่า อ่าแล้วรัตนะที่สามก็คือ
โม
อ่ารู้ตามรู้ก็คือรู้ธรรมสมควรแก่ธรรม
ที่ป่านเอา
รู้ธรรมสมควรแก่ธรรมก็คือหมายความว่าที่พุทธองค์เนี่ยได้
ยาดมไม่ต้อง
สองสามขีด
อ่าเป็นผู้รู้และเป็นผู้รับรอง
ยาดมหอมดิ
อ่า
ยายนึกว่าสองสาม
เป็นผู้รับรองอ่า อ่า
เออ
ธรรมของ
หวานไปเลย
ของอ่าสาวกไว้หมดแล้ว ครบถ้วนบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วเนี่ย เนี่ยอันนี้ธรรมสมควรแก่ธรรมใช่ไหม
โม
อ่าถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นเนี่ย
ถ้วยเล็ก
ก็ต้องมาดูที่ว่าบัณฑิตที่กล่าว
ข้างบนน่ะ
อ่ากล่าวแล้วเป็นเป็นเป็นประโยชน์ไหม
ต้องมีบ้าง
กล่าวแล้วเจริญไหมกล่าวแล้วรุ่งเรืองไหมกล่าวแล้วประเสริฐไหม
เอาไหม
อ่ากล่าวแล้วอ่า อ่าทำให้เป็นกุศลไหมเนี่ย ถ้าถ้ากล่าวได้อย่างนั้นก็ถือว่าเป็นคำของบัณฑิต อ่าไม่ว่าใครจะกล่าวก็ตามถ้ากล่าวแล้วเจริญรุ่งเรืองอ่าอ่าประเสริฐ อ่าทำให้จะอ่าเป็นกุศลเนี่ย อันนั้นเป็นบัณฑิต
ไม่ได้หล่น
ทีนี้พุทธองค์ก็กล่าวทิ้งเอาไว้อีกว่า บัณฑิตกล่าวอย่างไรเราจะกล่าวอย่างเห็นไหม <laughs> แสดงว่ารับรองไว้ล่วงหน้าเลยว่า และเป็นอากาลิโกด้วยนะ เออไม่มีคำ จำกัดอ่าเวลาเลยว่าเวลาไหนก็ได้ ถ้าบัณฑิตกล่าวอย่างเนี้ย อ่าถ้าถ้ามันถ้าใครกล่าวอย่างนี้เป็นบัณฑิต และถ้าบัณฑิตกล่าวอย่างไรเราก็จะกล่าวอย่างนั้นอ้าว นี่แสดงว่ารับรองไว้ล่วงหน้าเลยอ่ะใช่ไหมเนี่ย ถ้าใครเข้าใจก็จะเข้าใจ ถ้าใครไม่เข้าใจก็กล่าวไปเรื่อยเปื่อย กล่าวเป็น ใครฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ช่างหัวมันอย่างนี้มันก็ไม่ใช่บัณฑิต ไม่ใช่บัณฑิตแล้วมันจะเป็นอะไรใช่ไหมพุทธองค์ให้คบบัณฑิตใช่ไหมอ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย นะ ปัจจุบันการเนี่ย ก็ทิฏฐธรรมไง ใช่ไหมที่ท่าน พระพระคุณเจ้าพระสีโรจน์ ได้ถามเอาไว้ ว่าว่าแต่ทิฏฐธรรมเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะ เราควร ปฏิบัติตนอย่างไร สูงสุดก็คือ อานาปานสติไง ใช่ไหม อ่า ทำไมถึงสูงสุดตรงอานาปานสติ ทำไมมันกระจอกอย่างนั้นน่ะ ภาษาไทยเรียกว่ารู้ลม อ่าเข้ายาวออกยาว อ่าก็รู้ว่าเข้ายาวออกยาว ทำกายและสังขารให้ระงับอยู่หายใจเข้า ทำกายและสังขารให้ระงับอยู่หายใจออก มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมหายใจเข้า มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมหายใจออก มีสตินะรู้ตัวนะ เมื่อรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยก็คือกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละให้รู้ อ่ารู้แล้วยังไงรู้แล้วอ่ากลับมาที่อานาปานสติ เพราะอานาอานาปานสติเนี่ย เป็นแม่บทที่พุทธองค์ได้อ่าเป็นวิหารธรรมของพุทธะ อ่าเป็นอริยะของพุทธะใช่ไหม เมื่อเมื่อเป็นวิหารธรรมเป็นที่อยู่อาศัยของพุทธะ อ่าแล้วก็เป็น อ่า อ่าอ่าอริยะของพุทธะ อ่าอริยะของอริยชนที่ที่ใครทำก็เป็นอนุพุทธะเป็นเป็นอนุพุทธะผู้รู้ตามเห็นไหม เพราะนั้นเราจะไปทำอะไรให้มากกว่านั้นใช่ไหม ก็อานาปานสตินี่แหละ อ่า อ่าอ่าเมื่อจิตเนี่ยอ่า อ่าอยู่ที่กายเนี่ยก็อยู่ที่ลม อ่าอ่าอานาปานสติหรือกายคตาสติเนี่ยก็คือรู้รู้ลมนั่นเอง ถ้าใครหลงลืมลมก็ลืมอมตะนิพพาน ในที่ธรรม แต่ถ้าใครไม่หลงไม่ลืมลม ก็อยู่ในอมตะในที่ธรรมเห็นไหม ในนิพพานในที่ธรรมเนี่ย แล้วถ้าใครทำได้ ไปตลอดเรียกว่ากระพริบตาก็กลับมาอยู่กับลม มารู้ลม ก็เป็นการภาวนาชั้นเลิศ อ่าเป็นอ่าเป็นอมตะนิพพาน อ่าในที่ธรรมชั้นเลิศเนี่ย เห็นไหม มันไม่มีเยอะกว่านี้ไงมันแค่นี้ ทีนี้ อ่าพูดถึงว่าอ้าวแล้วทำอื่นๆล่ะ ทำอื่นๆมันถูกระงับหมดไง ใช่ไหม กายก็ไม่ลำบากจิตก็ไม่ลำบากใช่ไหม อ่า กายก็ไม่ได้ไปทำอกุศลอะไร อ่ามรรคแปดก็บริบูรณ์ มรรคแปดก็คือมีศีลสมาธิปัญญาอยู่ในนั้นบริบูรณ์หมดแล้ว ใช่ไหม มัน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 ครบเครื่องอยู่ในย่อมาเหลือหนึ่ง
ปกติไอ้นี่เขาใส่รสดี
ใช่ไหม เนี่ยที่จะทำ
รสดี
เนี่ยปัจจุบัน
ใส่ดิ
ใช่ไหม
ใส่ว่า
อ่ามันจะมีอะไรดีกว่านี้ไม่มี
แล้วก็ยังไม่ได้
พระพุทธองค์บอกมีมีเนี่ย อ่าจุดสูงสุดก็คืออยู่ตรงนี้แต่ใครจะทำได้ อ่าแต่รู้ต้องรู้เกิดดับนะ อ่ารู้เกิดดับในอะไร อ่ารู้เกิดดับในขันธ์ ในอะไรอีก
ถูก
อ่าอ่า ในสติปัฏฐานสี่ อ่าที่เรียกว่ากายเวทนาจิตธรรม อ่ามีสติรู้ รู้แล้วทำไง รู้แล้วก็ละ ละนั้นมาอยู่ไหน ก็อยู่ที่ลมไงอานาปานสติไง ใช่ไหม อ่า สติปัฏฐานสี่มันกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย
น้ำน้ำ
ไอ้เวทนาไอ้กายทั้งหลายเนี่ยให้มารวมอยู่หนึ่งก็คือลม อ่าเวทนาทั้งหลายเนี่ย อ่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นอะไรก็แล้วแต่ ให้ให้ให้หนีมาอยู่ที่ลมนะ นะเนี่ยแล้วก็จิต จิตก็คือจิตให้มา
หมูมันไม่ได้เข้มข้นไงเพราะว่ามันต้มมามันไม่ได้ครึ่ง
ให้มาจดจ่อที่ลม อ่าธรรมธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวง
มันครึ่งดิบๆ
รวมทั้งกายเราด้วย
ต้องใช้
อ่าเห็นไหมทั้งขันธ์เราด้วยทั้งหมดเลย
ที่แบบ มา
ทั้งภายนอกภายใน ก็มารวมอยู่ที่ลมอยู่ดี เนี่ยตรงนี้สุดท้ายก็อยู่ที่ลม
ก็ค่อย
อ่าแม้กระทั่งการฟุ้งซ่านเรื่องของ เวทนาฟุ้งซ่านไปไหน ไปไหนมันก็ไปไม่พ้นหรอกคิดฟุ้งซ่านไปมันก็ มันก็ตายอยู่ดีมันกลับมาที่ลมอีก เนี่ย <laughs> เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอนุโมทนาครับสาธุถวายแค่นี้นะครับ
เยอะไหมยาย